หลังจากที่ออร่าพลังการปรุงโอสถของพระเอกได้เปล่งประกายออร่าออกไป มันก็ทำให้ผู้แข็งแกร่งมากมายของเมืองให้ห่วงแห่งนี้ พวกเขาก็ได้มุ่งเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้แล้ว เพื่อตรวจสอบให้แน่ชัดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรกันแน่ แถมในการมาที่นี่ครั้งนี้ มันก็มีหนึ่งในนั้นนะครับก็จะเป็นเจ้าสำนักเคยหวง มีนามว่าโมเทียนสิงห์นะครับ ซึ่งในด้านความแข็งแกร่งของเขา มีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับปรมาจารย์ยุทธขั้นสี่ดาวแล้วเลยทีเดียวนะครับ แถมตัวเขาเองก็รู้สึกทึ่งเหมือนกัน ไม่คิดเลยว่าการปรุงโอสถของนักปรุงโอสถคนนี้ จะดึงดูดผู้แข็งแกร่งมาชมอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าสำนักของหุบเขาเพิงปีศาจนะครับ รวมถึงท่านโสชูชยันจากนิกายเจียนนานอีกด้วย จึงทำให้ตัวเขาก็รู้สึกทึ่งพอสมควรนะครับแต่พอโมยาได้มาเห็นหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้าของเขาแล้ว ที่คอยปกป้องนักปรุงโอสถคนนั้น ตัวโมยาเองก็พอจะรับรู้ได้เลยนะครับ คนคนนั้นก็คงจะต้องเป็นคุณชายเหยียนเซียวอย่างแน่นอน ไม่คิดเลยว่าคุณชายเหยียนเซียว จะเป็นนักปรุงโอสถที่แข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ แต่ที่แน่ๆตัวเขานั้นก็แอบชอบแม่นางเซียวอีเซียนเหมือนกันนะครับ ซึ่งโมเทียนสิงเขาก็ได้บอกให้กับเหล่าลูกน้องของเขา ว่าห้ามไปยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับนักปรุงโอสถคนนี้ เพราะถ้าเกิดว่าตัวเขานั้นมีเรื่องกับนักปรุงโอสถคนนี้แล้วล่ะก็ มันจะเป็นปัญหาในอนาคตของพวกเขานั่นเองนะครับ ทางที่ดีก็อยากจะดึงพระเอกเข้ามาร่วมกลุ่มก็ได้นะฮะ ถึงแม้ว่ากลุ่มของหุบเขาอัคคีปีศาจพวกเขาอยากจะพุ่งเข้าไปในการโจมตีพระเอกก็ตามนะครับ เพราะเวลานี้จะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้ว ในการที่พวกเขาจะสามารถจัดการกับพระเอกได้ แต่พวกเขาก็ยังไม่ได้มีความกล้าพอนะครับ เนื่องด้วยที่ก็ยังมีแม่นางเสี่ยวอีเซียน ในด้านความแข็งแกร่งของเธอ ก็เรียกได้เลยว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับ บุกเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าพวกเขาก็อาจจะถูกเธอจัดการฆ่าไปหมดเลยก็ได้ จึงทำให้พวกเขาในตอนนี้ ก็เลยไม่กล้าแม้แต่กระทั่งบุกเข้าโจมตีไปเลยนะครับทำได้เพียงแค่แอบยืนมองอยู่ห่างเท่านั้น ส่วนทางด้านของพระเอกเอง หลังจากที่พยายามปรุงโอสถขึ้นมานะครับ ในตอนนี้พระเอกก็สามารถทำได้สำเร็จ เป็นโอสถระดับหกขั้นสูงสุดอีกด้วย ก็เรียกได้แล้วว่าออร่าพลังของโอสถนี้โผยพุ่งกระจายออกมาทั่วบริเวณรอบๆ ในตอนนี้พระเอกก็สามารถทำได้สำเร็จนะครับผมแถมเมื่อพระเอกสามารถปรุงโอสถระดับหกจนสำเร็จได้ ทุกคนก็ไม่ได้คิดที่อยู่ที่นี่ต่อไปนะครับ พวกเขาก็ได้แยกย้ายออกไปคนละทิศคนละทาง แต่คนที่สนใจพระเอกมากที่สุดก็จะเป็นโมเทียนสิงห์นั่นเอง ตัวเขาก็อยากจะรู้นะครับว่าพระเอกจะมีดีสักแค่ไหน ในการประมูลของเขาที่กำลังจะจัดขึ้น และหลังจากที่พระเอกสามารถปรุงโอสถได้สำเร็จแล้วเรียบร้อย พระเอกก็นำเอาโอสถของเขาที่ปรุงนะครับ มาให้กับแม่นางเซียวอีเซียนได้ดู เป็นโอสถที่เขานั้นทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อปรุงให้เธอโดยเฉพาะนะฮะ เพื่อควบคุมกายพิษมหาภัยของเธอนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเธอก็ภาคภูมิใจในตัวพระเอกเป็นอย่างมาก ไม่คิดเลยว่าพระเอกจะทุ่มเทได้ถึงขนาดนี้ ตัวเธอก็จะปฏิญาณตนต่อพระเอกไปเหมือนกันนะฮะว่าจะคอยดูแลอารักขาพระเอกเป็นอย่างดีถึงแม้ว่าจะต้องตายก็ยอมตายแทนพระเอกเหมือนกันนะครับในตอนนี้ก็เรียกได้แล้วว่าตัวเธอภูมิใจในตัวพระเอกมากๆเลยทีเดียวแต่ถ้าว่าอีกคนนึงก็ไม่พอใจนะครับเนื่องโดยที่เสี่ยวอีเซียนตัวเธอก็ได้เม็ดยาตามที่ต้องการแล้วนะครับแต่ถ้าว่าจือเยี่ยนยังไม่ได้อะไรเลยตัวเธอก็ถึงกับทวงพระเอกเลยนะครับว่าสิ่งที่เธอนั้นต้องการอยู่ที่ไหนล่ะของขวัญของข้านะอยู่ที่ไหนล่ะพระเอกก็ได้ตอบกับเธอไปว่าโอ้ยข้าลืมไปแล้วข้ายังไม่ได้ปรุงโอสถให้เจ้าเลยก็เลยทำให้เสี่ยวอีเซียนตัวน้อยของเราก็ถึงกับหน้างอแล้วก็ไปนั่งงอนพระเอกเลยก็ว่าได้แต่สุดท้ายพระเอกก็ได้ยอมบอกความจริงเธอไปฮะส่งมอบยาอายุนะที่เธอนั้นต้องการให้กับเธอไปเหมือนกันนะครับในตอนนี้ก็เป็นสีหน้าใหม่นะฮะยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นมาทันทีแถมก็ดูเหมือนว่าก่อนที่พระเอกนั้นทำการปรุงโอสถอยู่นะครับพระเอกสามารถสัมผัสได้ถึงพลังงานแข็งแกร่งของผู้คนมากมายที่มาล้อมรอบตัวเข้าไว้นะครับพระเอกก็เลยได้ถามกับเซียวอีเซียนว่าก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ซึ่งเซียวอีเซียนก็ไม่ได้บอกอะไรพระเอกมากนะครับบอกไปเพียงแค่ว่ามันก็มีเหล่าผู้ฝึกตนจากนิกายต่างๆนะครับมุ่งเดินทางมาที่นี่จริงๆหนึ่งในนั้นก็จะมีโม่เทียนสิงรวมถึงชายชุดเทาก่อนหน้านี้ที่พระเอกได้ไปเจอนะครับคนคนนั้นก็เรียกได้เลยว่ามีความแข็งแกร่งระดับปรมาจารย์ยุทธเทียบเท่ากับเธอเลยก็ว่าได้ซึ่งพระเอกก็พอจะสงสัยอยู่แล้วนะครับว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆและก็ยังเป็นกลิ่นอายที่คุ้นเคยเหมือนกับว่าเขานั้นเคยรู้จักอีกด้วยแต่ก็ยังไม่รู้นะฮะว่าคนคนนั้นเป็นใครมาจากไหนกันแน่แต่ที่แน่ๆโมเทียนสิงพระเอกนั้นก็สนใจขึ้นมาเลยนะครับไม่คิดเลยว่าโมเทียนสิงเจ้านิกายของเมืองเฮยหวงจะมุ่งเดินทางมาที่นี่ด้วยตัวของเขาเองนะครับและอีกคนที่พระเอกนั้นต้องรู้นะฮะจะเป็นกลุ่มพี่ชายของพระเอกและก็ท่านโซชูเชียนทั้งสองก็มุ่งเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้เหมือนกันนะครับซึ่งพระเอกก็ยังไม่ได้คิดที่จะเปิดเผยตัวตนให้กับทั้งสองได้รู้ก็รอโอกาสดีก่อนนะฮะถึงจะเปิดตัวตนในภายหลังเพราะถ้าเกิดว่าเปิดเผยตัวตนให้พวกนั้นได้รู้ก่อนมันอาจจะเป็นผลเสียต่อพวกเขาเองก็เป็นได้ในตอนนี้ก็ต้องรีบมุ่งเดินทางไปยังจุดประมูลในทันทีนะครับและหลังจากที่พวกเขาได้มาโรงประมูลแล้วเรียบร้อยนะฮะซึ่งในสถานที่นี้มีผู้คนมากมายที่พร้อมจะเข้าร่วมในงานประมูลนะครับสิ่งเดียวที่พวกเขานั้นต้องการในวันนี้มันก็จะเป็นน้ำลายโพธิแปดธาตุเป็นของล้ำค่าที่สุดที่พวกเขานั้นต้องการอยู่นะครับและหลังจากที่ทุกคนมากันครบแล้วเจ้าสำนักโมเทียนสิงก็ได้ป่าวประกาศบอกกฎกับทุกคนไปเลยนะครับว่ากฎของเขาก็ไม่ได้ยากเพียงแค่ทำตามกฎของเขาเท่านั้นถ้าบอกอะไรพูดอะไรทำตามกฎถ้าเกิดว่าใครไม่ทำตามกฎสิ่งเดียวที่จะต้องได้รับก็คือจัดการฆ่าทิ้งเท่านั้นนะครับก่อนที่การประมูลจะได้เริ่มขึ้นในทันทีสิ่งแรกที่พวกเขานั้นนำออกมาประมูลนะครับมันก็เป็นเคล็ดลับวิชาไม้บรรทัดนะฮะเป็นการโจมตีอันดุดันแข็งแกร่งเลยครับเหมาะสำหรับพระเอกที่สุดแล้วในตอนนี้ซึ่งพระเอกก็ได้ตั้งราคาไปเลยนะครับอยู่ที่ สอง องจุดห้า เหรียญทองนะครับซึ่งก็จะเป็นราคาที่สูงพอสมควรนะครับผมแต่ถ้าว่ามันก็ไม่ง่ายๆนะฮะที่พระเอกน่าจะได้มันก็ยังมีพี่ชายของเขาจะเป็นพี่ชายเซียวลี่นั่นเองนะครับได้ตั้งราคาประมูลที่เหนือกว่าพระเอกไปอยู่ในราคาที่ สามจุดหนึ่ง ล้านเหรียญเลยก็ว่าได้ซึ่งก็อยากจะเอาไปให้น้องชายนั่นแหละครับผมถึงแม้ว่าจะแพงสักแค่ไหนตัวเขาก็ต้องประมูลไปให้ได้นะครับสิ่งที่พี่ชายเซียวลี่ปฏิญาณไว้ในตอนนี้จนพระเอกที่เห็นเช่นนี้แล้วนะครับตัวเขาก็พอจะรับรู้ถึงจุดมุ่งหมายของพี่ชายของเขาทำแบบนี้ขึ้นมาก็ทำเพื่อเขาโดยตรงอยู่แล้วนะครับพระเอกมีความภาคภูมิใจในตัวพี่ชายมากๆสุดท้ายแล้วพระเอกก็เลยต้องยอมปล่อยให้พี่ชายของเขาได้ประมูลไปเพราะสุดท้ายสมบัตินั้นก็ต้องได้ตกเป็นของเขาอยู่แล้วนะครับและหลังจากที่การประมูลได้เริ่มขึ้นไปนะครับมันก็จะมีของประมูลมากมายได้ทำการส่งมาประมูลผู้คนที่ต้องการก็ได้ประมูลกันไปนะครับโดยในตอนนี้ก็มาถึงของสำคัญอีกชิ้นหนึ่งแล้วเป็นของสำคัญที่เจ้าสำนักโม่เทียนสิงนะครับได้มาประกาศด้วยตัวของเขาเองและสิ่งสิ่งนั้นมันก็จะเป็นโครงกระดูกของสัตว์อสูรระดับเจ็ดเลยทีเดียวนะครับเป็นสัตว์อสูรที่ตายไปเนื่องด้วยที่แบบว่ากำลังเลื่อนขั้นไปสู่ระดับแปดแต่สุดท้ายก็ผิดพลาดและก็ตายไปในที่สุดนะครับในตอนนี้ก็จะเหลือเพียงแค่โครงกระดูกเท่านั้นแต่ตัวเขาก็ได้บอกกับทุกคนไปเหมือนกันโครงกระดูกนี้มันอาจจะมีของล้ำค่าที่ซ่อนเอาไว้อยู่นะครับไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินตราต้องเอาของสำคัญมาแลกเท่านั้นนะครับถ้าเขานั้นคิดว่าของนั้นมันคุ้มค่ากับโครงกระดูกของเขาเขาก็จะยอมแลกเปลี่ยนมันไปนะครับผมโดยคนแรกที่นำเอาของมาแลกเปลี่ยนนะครับมันก็จะเป็นท่านโซฟางเหยียนเป็นท่านโซจากหุบเขาอัคคีปีศาจนะครับสิ่งที่เขานำมาก็จะเป็นการหลอมรวมเพลิงเคล็ดลับวิชาหลอมรวมเพลิงจะสามารถรวบรวมเพลิงอะไรต่างๆควบคุมอะไรเพลิงอะไรต่างๆได้อย่างรวดเร็วนะครับซึ่งในตอนนี้เขาก็คิดว่าเคล็ดลับวิชาของเขาจะเป็นเคล็ดลับวิชาชั้นดินขั้นกลางนะครับเป็นเคล็ดลับวิชาที่ดีแน่ๆนะฮะมั่นใจว่าจะต้องแลกเปลี่ยนได้แต่สุดท้ายท่านโซโมเทียนซิงก็ปฏิเสธไปนะครับถึงแม้เคล็ดลับวิชานี้จะเป็นเคล็ดลับวิชาที่ดีก็ตามแต่มันก็ยังมีผลเสียต่อผู้ใช้เหมือนกันจะทำให้กลืนกินดึงดูดพลังชีวิตของบุคคลที่ใช้ไปนะครับมีข้อเสียมากกว่าข้อดีนั่นเองแต่ก็ดูเหมือนว่าทางด้านของจือเยี่ยนหลังจากที่ได้เห็นโครงกระดูกนี้ท่าทีของเธอก็ดูผิดปกติไปนะครับเหมือนกับว่ามีการสั่นกลัวเล็กน้อยและก็มีกลิ่นอายที่แบบว่าทำให้เธอนั้นไม่ชอบอีกด้วยนะครับพระเอกก็พอจะรู้ได้เลยว่าโครงกระดูกนี้มันอาจจะมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเธอแน่ๆนะครับแต่สิ่งที่พระเอกนั้นต้องการจริงๆมันก็จะเป็นปีกกระดูกของสัตว์อสูรตนนี้นั่นเองนะครับถ้าเกิดว่านำมาใช้กับเคล็ดลับวิชาปีกนพลักษ์ปักษาของเขาแล้วล่ะก็มันอาจจะทำให้มีความเร็วในการเคลื่อนที่มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับพระเอกก็ตัดสินใจว่าจะเอาสมบัติชิ้นนี้ไปให้ได้นะครับเพื่อเอาไปทำปีกนพลักษ์ปักษาให้กับราชินีเมดูซ่าสวยๆของเรานั่นเองนะครับในตอนนี้พระเอกก็ได้ตั้งราคาโดยนำเอายาเม็ดโต้หลิงนะครับถึงสามเม็ดเลยทีเดียวรวมถึงกับยาเม็ดห่วงจื้ออีกสองเม็ดนะครับรวมเป็นทั้งหมดห้าเม็ดในการแลกเปลี่ยนไป แต่ถ้าว่าท่านโสมโมเทียนสิงก็ดูเหมือนว่าจะไม่ยอมรับในข้อเสนอนี้นะครับตัวเขาคิดว่าโครงกระดูกของเขามีค่ามากๆนะครับถ้าเกิดว่านำเอาไปตรวจสอบเป็นอย่างดีอาจจะเจอสมบัติที่ล้ำค่าก็เป็นได้เขาก็เลยได้ตั้งราคาให้พระเอกสูงขึ้นเป็นยาโต้ริงห้าเม็ดเป็นยาห่วงจื้ออีกสี่เม็ดนะฮะในตอนนี้พระเอกไม่รับนะครับผมพระเอกก็ได้บอกกับท่านโสมโมเทียนสิงไปพระเอกก็เลยได้บอกกับท่านโสมโมเทียนสิงไปว่าตัวเขาก็ไม่รู้ว่ากระดูกนี้มันมีค่ามากแค่ไหนมันอาจจะมีเพียงแค่เนื้อเน่าๆเท่านั้นพระเอกก็ยืนยันราคาเดิมนะครับก็คือยาโต้หลิงสามเม็ดยาห่วงจื้ออีกสองเม็ดนะฮะรวมทั้งหมดเป็นห้าเม็ดถ้าเกิดได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วนะฮะสุดท้ายแล้วท่านโสโมเทียนสิงก็เลยต้องยอมรับไปนะครับเพราะตัวเขามั่นใจในราคานี้ก็ถือว่าคุ้มค่าได้กำไรมากๆแล้วทางด้านของพระเอกก็ยิ้มแก้มปิเหมือนกันนะครับผมเพราะตัวเขาก็คิดว่าในการที่ได้ปีกนพรักษ์ปักษามามันก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาได้กำไรแล้วถ้าเกิดว่าได้ส่วนอื่นของมันมาก็ถือว่าทุกส่วนเป็นกำไรทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่การประมูลชิ้นส่วนนี้ได้จบลงไปแล้วและสิ่งสำคัญที่ทุกคนต่างตั้งตารอคอยท่านโสโมเทียนสิงก็ได้ส่งออกมาจนได้นะครับและสิ่งสิ่งนั้นมันก็คือน้ำลายโพธิแปรธาตุนั่นเองนะครับผมโดยท่านโสโมเทียนสิงก็ได้กล่าวประกาศบอกกฎแก่ทุกคนไปนะครับสิ่งนี้ไม่สามารถแลกได้หรือว่าประมูลได้ด้วยเงินจะต้องนำเอาของที่มีค่าที่สุดของแต่ละคนนะครับมาทำการแลกเปลี่ยนเท่านั้นแต่ก็ไม่ได้ทำการแลกเปลี่ยนอย่างโดยตรงนะครับผมเป็นการที่เขาได้สร้างพลังโรบาเลียขึ้นมาใครที่คิดว่าต้องการอยากจะแลกสมบัตินี้กับเขาให้เข้ามาที่ม่านพลังบาเรียนี้นำเอาของที่มีค่าที่สุดมาแลกเปลี่ยนถือว่าเป็นการเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับถ้าเกิดว่าตัวเขาคิดว่าของของใครมีค่ามากที่สุดและต้องการที่สุดก็จะรับสมบัตินั้นไปมันเองนะครับซึ่งทุกคนที่เห็นก็ไม่ได้ขัดแต่อย่างใดก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ดีที่สุดแล้วนะครับเพราะถ้าเกิดว่านำเอาสมบัติที่พวกเขานั้นมีอยู่เป็นสมบัติที่ล้ำค่ามาดึงดูดให้ทุกคนเห็นนะฮะอาจจะดึงดูดศัตรูมาในการโจมตีพวกเขาก็เป็นได้และหลังจากนั้นก็ได้เริ่มทำการแลกเปลี่ยนในทันทีโดยคนแรกที่เข้าไปก็จะเป็นเท่าโซซูเซียนรวมถึงพี่ชายของเพกนะครับทั้งสองก็ดูเหมือนว่าจะนำเอาของที่ไม่ได้มีค่ามากพอสักเท่าไหร่นะครับไปทำการแลกเปลี่ยนก็เลยผิดหวังออกมานะฮะคนต่อไปก็จะเป็นทางด้านของชายลึกลับปริศนานะครับผมในตอนนี้ตัวเขาที่ได้เข้าไปทำการแลกเปลี่ยนยื่นข้อเสนอแล้วก็ได้กลับออกมาด้วยสีหน้าที่ดีใจนะฮะเหมือนกับว่าจะถูกยอมรับจากโมเทียนสิงอีกด้วยแต่ทว่าก็ยังไม่ได้นะครับก็ต้องรอคนอื่นๆไปทำการแลกเปลี่ยนก่อนนะครับคนต่อไปก็จะเป็นพระเอกของเรานะครับซึ่งสิ่งที่พระเอกนั้นได้นำออกมาเพื่อทำการแลกเปลี่ยนกับน้ำลายโพธิแปดธาตุมันก็เป็นยาอายุวัฒนะระดับหกขั้นสูงสุดนะครับผมมันก็จะเป็นยาอายุวัฒนะในการทะลวงด่านปรมาจารย์ยุทธนั่นเองซึ่งก็ทำให้ทั้งสมโมเทียนสิ่งที่เห็นเช่นนี้ตัวเขาก็คิดว่าสิ่งนี้มันสำคัญกับเขามากเลยทีเดียวนะครับเพราะถ้าเกิดว่านำไปให้ลูกชายของเขา ในการเลื่อนขั้นไปสู่ในระดับปรมาจารย์ยุทธแล้วล่ะก็มันจะเป็นเรื่องดีต่อสำนักเฮยห่วงของพวกเขานั่นเองนะครับในตอนนี้ก็ได้ทำการคิดไต่ตองอย่างถี่ถ้วนนะครับจนสุดท้ายเขานั้นก็ได้ข้อกำหนดนะฮะถึงยาที่ท่านโซปริศนานี้นำมาแลกก็จะเป็นยาอายุวัฒนะระดับเจ็ดเลยทีเดียวนะครับเป็นยาอายุวัฒนะที่ช่วยแบบว่าฟื้นคืนชีพได้นะฮะช่วยชุบชีวิตได้ถือได้เรียกได้เลยว่าเป็นแบบว่าสามารถมีสองชีวิตเลยทีเดียวนะครับแต่สิ่งที่เขาคิดว่าดีต่อสำนักเฮยห่วงของพวกเขาในระยะยาวมันก็จะเป็นยาอายุวัฒนะของเพกนะครับยาทะลวงด่านปรมาจารย์ยุทธเพราะถ้าเกิดว่าลูกชายของเขาสามารถเลื่อนรับพลังไปสู่ระดับปรมาจารย์ยุทธได้สำนักเฮยห่วงของพวกเขาก็จะมีกลุ่มกำลังที่แข็งแกร่งขึ้นนั่นเองนะครับสุดท้ายก็เลยได้ยอมเลือกยาอายุนะของเพกในการแลกเปลี่ยนนั่นเองแต่คิดเลยว่าท่านโสปริศนาคนนี้น่าจะยอมนะครับเขาก็ต้องการน้ำลายโพธิแปรธาตุนี้เหมือนกันตัวเขาเองไม่รอช้าในการพุ่งเข้าไปและก็นำเอาน้ำลายโพธิแปรธาตุเพื่อหลบหนีนะครับยังชิงหนีไปเลยนะฮะโคตรโหดนะฮะแต่คิดเลยว่าโมเทียนสิงห์นั้นจะยอมท่านโสโมเทียนสิงห์ได้ทำการระเบิดพลังของเขาในการพุ่งเข้าโจมตีเพื่อสกัดชายชนนี้เอาไว้เหมือนกันนะครับแต่ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้ในนิยายกับตัวเต็มนี้ไม่เหมือนกันเลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันได้ในคลิปหน้านะครับสำหรับเรื่องนี้มาทุกวันอาทิตย์นะครับทุกคนสวัสดีครับ